สวัสดีครับ ผมแสบเองนะครับจากร้านนาฬิกา One Piece Watch วันนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการตั้งเวลาสำหรับนาฬิกาแบบนี้เลยนี่เจ้านาฬิกาที่เป็นนาฬิกาจับเวลาของ CASIO นะครับวันนี้ได้นำนาฬิการุ่นนี้มาให้กับเพื่อนๆได้ชม HS-80TW นะครับเป็นนาฬิกาที่นิยมใช้มากๆของ CASIO ในการจับเวลานะครับเอาล่ะมาดูวิธีการกันดีกว่า สำหรับวิธีการนะครับไม่ยากเลยอ่ะ สิ่งแรกที่อยากจะแนะนำก่อนคือในส่วนของปุ่มต่างๆ ปุ่มต่างๆรุ่นนี้นะครับจะมีด้วยกันทั้งหมด4ปุ่มได้แก่ซ้ายบน กลางบน ขวาบน แล้วก็ขวาล่าง ให้เรานะครับเข้าสู่โหมดของการจับเวลาก่อนด้วยการกดปุ่มนี้ครับโหมดไปที่หน้าแรกของการดูเวลา มาดูกันว่าหน้าแรกอยู่ตรงไหนกดเข้าไปเรื่อยๆเลยครับจนกระทั่ง หน้าจอขึ้นแบบนี้ที่มี MO ให้สังเกตตรงนี้นะ MO แล้วก็ปีนะครับตรงนี้เป็นปฏิทินถ้าแบบนี้เป็นปฏิทินทั้งหมดเนี่ยคือเราอยู่หน้าแรกของนาฬิกาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือหน้าแรกของนาฬิกาเรียบร้อยแล้วจากนั้นครับให้กดปุ่ม recall หรือขวาล่างค้างไว้2วินาทีเอาละทำให้ดูนะ กดค้างไว้2วินาทีครับเพื่อเข้าสู่การตั้งเวลาปุ่มนี้นะ1 2มันจะดังติดนะครับแล้วก็ตัวในส่วนของวินาทีก็จะกระพริบ ในส่วนของวินาทีเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำให้เปลี่ยนนะครับให้กดปุ่มกลางบนตรงนี้เพื่อเลื่อนครับกลางบนมีหน้าที่เลื่อนนะกลางบนมีหน้าที่เลื่อนอ่ะบอกเรื่องปุ่มก่อน กลางบนตรงนี้มีหน้าที่เลื่อน ซ้ายบนตรงนี้มีหน้าที่ในการลบตัวเลข ขวาบนตรงนี้มีหน้าที่ในการเพิ่มตัวเลขให้กดปุ่มกลางบน1ครั้ง เพื่อเลื่อนเห็นไหมมันจะเลื่อนไปละ เวลานี้นะครับนาฬิกาของผมเป็นเวลา 16:02 น.ตรงนี้เป็น 14 นาฬิกาเราจะต้องบวกตัวเลขเข้าไปครับให้เรากดปุ่มขวาบนตรงนี้ไป2ครั้งเพื่อบวกตัวเลข1 2เห็นไหมบวกตัวเลขง่ายมากแต่ถ้าเราต้องการลบตัวเลขครับก็กดปุ่มซ้ายบนตรงนี้ทำให้ดูนะเห็นไหมตัวเลขก็จะลดลงให้เรากดไปที่ ขวาบนนะครับเพื่อบวกตัวเลขเป็นเวลา 16 นาฬิกาจากนั้นครับข้างหลังมันเป็น 09 นาทีแต่นาฬิกาของผมเนี่ยเป็นเวลา ราวๆประมาณ 16 นาฬิกากับ 02 นาทีนะครับ 02 นาทีตอนนี้สังเกตว่าตัวเลขหน่วยชั่วโมงกระพริบใช่ไหมให้เรากดปุ่มขวาบนโทษที กลางบนตรงนี้นะครับ1ครั้งเพื่อเลื่อน มันก็จะเลื่อนไปในส่วนของนาที พอถึงนาทีแล้วนะครับนาฬิกาผมเป็นเวลา 16 นาฬิกาก็ยัง2นาทีอยู่ ก็ให้กดปุ่มนะครับ ซ้ายบนตรงนี้เพื่อลบตัวเลขนะครับลบไปที่ 02 กดไปเรื่อยๆเลยครับไปที่ 02ตรงแล้วนะครับ 16 นาฬิกา 02 นาทีตรงเรียบร้อยแล้วจากนั้นครับให้กดปุ่มกลางบนตรงนี้นะครับเดี๋ยวขอซูมเอานิดนึงจะเห็นชัดนะครับ กลางบนเพื่อเลื่อนครับ มันก็จะเลื่อนไปในส่วนของปีถ้าปีถูกแล้วให้กดกลางบนอีก1ครั้งแต่ถ้าไม่ถูกครับ ซ้ายบนลบขวาบนบวกกดให้ดูอีกรอบหนึ่งซ้ายบนลบ เห็นไหมตัวเลขลดลงขวาบนบวก นะครับจากนั้นนะครับให้กดปุ่ม กลางบนเพื่อเลื่อนครับ มันก็จะเลื่อนไปในส่วนของเดือน ตัวเลขด้านหน้านี้คือเดือนนะครับ ที่กระพริบอยู่นี่คือเดือนนะครับ ตอนนี้เป็นเดือนอะไร ปัจจุบันนี้เป็นเดือนกันยายนเดือน 9 ถูกต้องแล้ว ไม่ต้องเปลี่ยนอะไร แต่ถ้าของเพื่อนๆผิด อย่างที่บอกครับ ซ้ายบนลบ ขวาบนบวกกดให้ดูอีกรอบหนึ่ง ซ้ายบนลบ ขวาบนบวก เห็นไหมเห็นไหมเดือน 9 ถูกแล้วนะครับ ให้กดปุ่มซ้ายบน เอาโทษทีให้กดปุ่มตรงกลางบนตรงนี้นะครับ เพื่อเลื่อนครับ มันก็จะเลื่อนไปในส่วนของวัน ขอเช็ควันนิดนึงนะครับ วันนี้วันที่ 7วันที่ 7 ตรงพอดี ตรงพอดีนะครับ ด้านหลังนี่คือวันที่ 7 นะ ตรงนี้นะ วันที่ 7 นะ ให้เรากดปุ่มนะครับ กลางบนเพื่อเลื่อนไปเลย แต่อย่างที่บอกครับ ถ้าวันที่ไม่ตรงนะ ซ้ายบนลบตัวเลข ขวาบนบวกตัวเลข ตอนนี้มันตรงแล้ว ไม่ต้องกดอะไร ให้กดกลางบน 1 ครั้งเพื่อเลื่อนไปครับ มันก็จะวนกลับมาในส่วนของวินาที ตอนนี้ทุกๆสิ่งทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชั่วโมงนาทีเดือนวันที่ปีได้ตรงเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดปุ่มนะครับ recall หรือตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับ recall ตรงนี้นะครับ กด 1 ครั้งเพื่อออกขอกดแป๊บนึงนะฮะกด 1 ครั้งเพื่อออก สังเกตไหมว่ามีสีหนึ่งปรากฏขึ้นมา นั่นก็คือในส่วนของ MO ก็คือ Monday ในส่วนของวันในสัปดาห์ ตรงนี้เนี่ยสังเกตนิดนึงว่าถ้าเราตั้งนะครับในส่วนของเดือนตัวเลขด้านหน้านี่คือเดือนนะครับ ด้านหลังคือวัน ถ้าตั้งเดือนและวันถูกต้อง วันในสัปดาห์ก็จะถูกต้องเช่นกันจำไว้นะ ถ้าเราตั้งในส่วนของเดือนถูกต้อง เดือน 9 ถูกต้อง วันที่ 7 ถูกต้อง วันในสัปดาห์ก็จะเป็นวันในสัปดาห์ที่ถูกต้องเช่นกัน คราวนี้สิ่งที่จะเสริมมาอีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าเราอยู่หน้าแรกครับ แล้วเรากดปุ่มขวาบนตรงนี้ 1 ครั้ง มันจะเป็น P404 ตรงนี้คือการดูเวลาแบบ 12 ชั่วโมง การดูเวลาแบบ 12 ชั่วโมง คือการแสดงตัวเลขด้านหน้าของชั่วโมงเนี่ยแสดงเพียงแค่1ถึง12 เท่านั้น แต่ถ้าเรากดปุ่มขวาบนนี้นะครับ ตอนที่อยู่หน้าแรกนะ มันจะเป็นการแสดงเวลาแบบ0ถึง24 สังเกตด้านหน้าจะไม่มี P แต่จะเป็นการแสดงเวลาแบบที่เป็นตัวเลข0ถึง24 แทนนะครับอันนี้สังเกตนี่ขวาบนจะมีหน้าที่ในการเปลี่ยนเห็นไหม ถ้ามี P คือการแสดงเวลาแบบ 12 ชั่วโมง โอเค เป็นไง ไม่ยากเลยใช่ไหม เดี๋ยวจะมีคลิปแบบนี้นะครับทำให้อีกแน่นอนนะครับ เพราะว่าถ้าผมได้มีโอกาสจับนาฬิการุ่นไหนแล้ว ถ้าเกิดทำได้เลยนะ จะรีบทำให้นะครับ ส่วนของหลายๆคนตอนนี้ที่ขอเข้ามาไม่ว่าจะเป็นวิธีการใช้งาน หรือการดูแท้ปลอมต่างๆเนี่ย จะค่อยๆทยอยทำให้ เพราะว่าบอกก่อนนะครับว่ามันเยอะมาก คิวมันเยอะมากๆจริงๆนะครับ แต่ก็จะพยายามทยอยทำให้นะครับ โอเค อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และเดี๋ยวเจอคลิปต่อไปครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ